สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พานางเอกมาหยดน้ำกรดนะคะ แล้วก็จะพากันไป
หาหน่อไม้
หาหน่อไม้นะคะ ไปงัดหน่อไม้นะคะ นี่นางเอกนะคะ
สวัสดีค่ะ
ไปกันเลยนะ
ไปค่ะ ไปหาหน่อไม้กัน
ไป ไปงัดหน่อไม้
งัดทั้งงัด งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
มาหอดปลาหน่อไม้แล้วเด้อพี่น้องนี่
ไปละปลาโบะไทยบา
มาเด้อพี่น้อง ถึงปลาหน่อไม้แล้วเด้อนี่เด้อ
มามามา สวนสวนอัน
พี่พี่ สวนยายสาลีนะคะ
สวนของเราเอง
ป่าเราเองนะคะแล้วก็จะเดินลงไปแล้วนะคะ ไปดูซิว่าหน่อไม้ขึ้นบ่
นางเอกนางเอก นางเอกนำนา
มันจะขึ้นบ่นางเอกเดินหน้าแล้วพุ่น เอกเดินไปข้างหน้าแล้ว เด้อ
ไป
ใส่ออกบ่
เดี๋ยวตีก่อนนี้โง่สุดกะโง่ชกนะพี่น้องเด้อ ว่าเขาหาหน่อไม้ก็ให้ตีก่อนอย่างงู นี่ก็ให้ตีจะสิให้งูมันแลน อ้าวก่อนนี้คือบ่มีวะ ไปทางไหนหมดเนาะ มาบ่ทันเขาบ่
มาบ่ทันเขาบ่เห็นซ้ำ
มีแต่เฮ็ดที่นั่นเฮ็ดอีหยังเบิ่งเบิ่ง
เห็นหยังบ่นั่น เห็นกินบ่ได้ดอก กินได้อยู่ หน่วยสุกบ่
นี่ฮันมาเคียบลักมาเฮาลักลัก
พุ่นพุ่นพุ่นเบิ่งเบิ่งเบิ่งนั่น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 
ไป
นี่อันนี้ติ
เออสุกแน่นอนเลย
สุกบ่
หมาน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 พี่น้องอย่าปากเจ้าของก็สิได้ยิน เจ้าของก็สิได้ยิน
อ๋อลง
โอ้ยเกือบสุก เอ้า ไผล่ะ <laughs> มาลักหน่อไม้ บ่ได้ลักหน่อไม้บากบักเคียบ
ว่าสิลัก ว่าสิลักเคียบ
ว่าอย่าปากอย่าปากเจ้าของเขาสิมาเห็น
<laughs>
เขาได้ยินเขาก็เลยว่าทำไรทำไรก่อน เออ เลยเจ้าของเห็นแล้วก็สิเก็บเอาให้เต็มถุงปุ๋ยเด้อพี่น้องเด้อ
ไปไป
เดี๋ยว นี่ บ่แก่บ่ตัวนี้
มาหาหน่อไม้ได้บักเขียบเด้อพี่น้อง
สิได้งัดอยู่บ่นี่ มื้อนี้สิได้งัดอยู่บ่
สิมีให้งัดบ่ ใช่คือบ่ออก ฝนมันบ่ตกมันสิออกได้จังได้
อันนี้ป่ายางนะคะนี่
บ่ได้ขโมยเด้อพี่น้องเด้อป่าเฮาเอง
อันนี้เป็นป่ายางนะคะ
ปลูก นี่เป็นสวนยางนะคะ อันนี้เป็นสวนหน่อไม้นะคะ
เอา โอ้เต็มเลยพี่น้อง
เฮ้ยออกเต็มเลยพี่น้อง
โอ้ยกำลังแซ่บกำลังแซ่บนี่อู้ อู้บ่ได้รักผู้ใดเด้อของเจ้าของจ้า ของเจ้าของจ้านี่งามงามนี่ ฟ้าติโถ เออโว้ เสียมคือเข่าดีเถอะวะ
โว้
อู้ งัด
งัด
งัด งัดตังงัดตังงัดตังงัด
เอางั้น
<laughs> หมดหมด <laughs> เสียมก็บอกเข่าเก้ย อือ
เสียมคือแห้งเนาะพี่น้อง
เออ เออ
เสียมนี่เสียมคือแห้งเสียมนี่ นั่นนั่นเห็นบ่นั่น
เห็นอยู่
นี่นี่นี่
ไป
นี่ไง งามงามเนอะพี่น้องงามงาม
อ่ะนายเอกเอาแม่ จุ๊บ
อุ้ยเอาสุกกว่านี้แน่เป็นยังเออ
โอ้ ละโหดเลยสิเนี่ย บอกเล่าเป็นภาษาฝรั่งเศสนำเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ลาวก็บ่ฮอด
พวกเราก็บ่ฮอดดูบัดนี้
บ่ช่วยก็บ่แลนเออบ่ไทยก็บ่แลนบ่ลาวก็บ่ฮอดเด้อพี่น้อง
โอ้ทำทีไรงามงาม มาพี่นั่งมาพี่ มาพี่เขา ไปก่อน อย่างงนอย่างอย่างงูอย่างงู อย่างงูเด้อพี่น้องเด้อโอ้ ยาจังสีเอาอยู่บ่นี่
เออหังเอา
ฮักบ่
อืม นานเห็นบ่
หักเลยยาจังสีเฮา
ได้อยู่ได้อยู่อันนี้หักเลยนี่
หักเลย
อืม
แม่นบ่
เออแม่นอยู่
งัดทั้งงัดเอาซอยกันเลยงัด จึ๊บนั่นแหละอือ นี่ หักเลยบ่
หักอืม
โอ้คือคืออยู่
งามอยู่งามอยู่ได้อยู่
คืออยู่คืออยู่
พอได้กินอยู่พี่น้อง
โอ้อึ๊บ โอ้ย โอ้เสียของเลยปะ หักอยู่ข้างเทิงเลยบัดนี้
เออจังซี่แหละงาม
ไป
หมดใจพี่น้อง นี่นี่อันนี้ขุดเอาตินี่
ได้อยู่บ่
นี่นี่ขุดเอาติเออก็มันอยู่ล่างเนาะ
นี่ตัวนี้งามกว่า ตัวน้อยตัว นี่สำแนวมองอยู่ไปไปโอเค
อืม
อู้อู้
ไอ้ยอมรู้เลย
สำเนียงงามเนาะ หืม หืม อือ ตัวนี้เด้แต่นี่
อืมเอาหันนั่น
เย้ เกาะเกาะ
สับก็บ่เบิ่งเนาะบ่เบิ่ง เอฟ ซี เลยพี่น้องเอ้ย สับก็บ่เบิ่งข้างหลังแน่
<laughs>
ทิมฮอตตาตากล้อง
ตัวนั้นเอาอยู่บ่
เออมันขุดมันอยู่ข้างล่างนั้น หืม
เฮ้ย
เหอะไปกูรูกูรู
โห บ่โอ้ขอโทษ นั่นเด้แต่
ใส่
นั่น
เออเออไปเอาไปเอา
นี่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 
โอเคขี้ขี้โอเคน้องขี้ไปโฟเอสดีเลยขี้
โอ้ยน้ำเกาะพี่น้อง
แล้วมัน
โอ้ย
มันจะเอาไปทำไม
แค่น้ำไม้นี่มันมีแต่น้ำ สิได้กินบ่นี่ กดยังไงวะ
ไอ้ไอ้บนยอมไปเลยเนาะ
เฮ้ยเสียมกะ อ๋อ
เออ เสียมก็คือเนาะพี่น้องเนาะสิได้กินอยู่บ่หน่อไม้นี่ เสียมคือแห้ง
อู้ นี่
อืมนี่นี่เอานั่นด้วยนั่น
น่าแสบ นี่
เออโปะสิดีเลย
โอ้ย โอ้มันเกาะหัว เอา เนี่ยเขาเอาอยู่บ่มันขึ้นสูงแหละ
เออแกสั่งเจ้า แน่เออโปะทับ เออโปะทับแน่
เนี่ย
เออ
<laughs> บ่เคยพะเทือดอกพี่นางเอ้ยเคยไปหาเก็บแต่เห็ด เอาหน่อไม้บ่เคยเอานี่ เอากันจังใดบ่
อันไหนยืงไอ้หะดอ
เฮ้ย
นางเอกคือแห้งพี่น้องบ่เคยเอาหน่อไม้เด้อนางเอกนี่ เอาหน่อไม้บ่เป็นพี่น้องเอ้ย เอ้ย
โอ้โอ้
โอ้ย เกาะเกาะ
น้ำกะเกาะ
เกาะบ่เหลือ
น้ำกะเกาะเอาก็
เอาเอา
เกาะ เกาะดักน้ำเกาะดัก
เอาโยนโยนมา
เอาเกาะ โอ้ย ทำไมนี่เอายากพี่นางโอ้ย น้ำกะไหล มาพี่มาพี่ ไปทางไหน ไม่ไปทางหก ไป คือบ่มี ทางเพิ่งให้ซอกให้เจบาแต่พายจะว่าเออ
ขออภัยในการสั่นเด้อพี่น้องเด้อบ่มีไม้กันสั่นเด้อพี่น้อง
โอ้
ใส่ล่ะ
มันขึ้นไปหมดแล้ว
มันขึ้นหมดแล้วพี่น้อง
เอาบ่ได้ดอก ตอนนี้ไปเอาเกาพูนพูน
มันขึ้นที่หมดแล้วพี่น้องพูนพูน บ่มีไผมาหาเอาเลย
ไปซะ ไปซะโอ้ดีจิม หาลักเรม ก็บักไงได้ซ้ำนี้แหละ ก้อนนี้ได้ซ้ำนี้ ผสมกันเดี๋ยวก็ได้พอแกงแหละ
เหลือแกงแล้วนะ
หลายแล้ว
หลายหลายอยู่พี่น้อง แต่ทางมาเขียบน้ำ หลังจากที่พานางเอกมาหยอดน้ำกรดนะคะพี่น้อง นี่ น้ำกรดหยอดยางนะคะ
เอ้าตอนนี้ขึ้นนะคุยยัน ลง
หลง ก็มาหาหน่อไม้นะคะสับหน่อไม้ ได้หลายอยู่ พอได้กินอยู่พี่น้อง
ทำไมให้ปลาปลาย่างเจ้าของเด้อพี่น้องได้มารักผู้ใดเด้อ
เอาของเจ้าของเด้อพี่น้อง
มื้อนี้บ่บ่มีเฮ็ดให้เก็บก็เลยมาหาหน่อไม้ไปแกงสู่กันกิน
โอ้ยยุงหลายพี่น้องยุงหลาย
หนูใหญ่
ไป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 
เดี๋ยวจบคลิปก่อน
จบคลิป อย่าลืมกดติดตามเจ๊แตคุณนายบ้านๆด้วยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ไม่ต้องก็ได้ค่ะ หรือกดให้หมดเลยก็ได้ค่ะ ไปค่ะกลับบ้านนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ